ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้น FICO หรือ FICO นะคะ ค่ะ FICO นี่ก็คือบริษัทที่ทำเรื่องคะแนนเครดิต FICO Score ที่เราคุ้นเคยกัน เวลาแบงก์หรือสถาบันการเงินจะให้สินเชื่อเนี่ย ส่วนใหญ่ในอเมริกาก็จะใช้ตัวนี้แหละค่ะในการประเมินความน่าเชื่อถือ แต่จริง ๆ เขาไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีธุรกิจทำซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลด้วยเอ่อเพื่อช่วยธุรกิจตัดสินใจอะไรต่างๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าสถานการณ์ FICO ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มจากผลประกอบการล่าสุดเลย ไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ออกมาเอ่อต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ
ครับผม ตัวเลขเรียกว่าสวยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ รายได้รวม ห้าร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ โตไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กำไรสุทธิก็ไม่น้อยหน้า พุ่งไป ร้อยแปดสิบสอง ล้าน โตตั้ง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน
โห โตเยอะมากครับ
ค่ะทำให้บริษัทต้องปรับคาดการณ์ทั้งปีขึ้นด้วยนะคะ รายได้คาดว่าจะเกือบเกือบ สองพัน ล้านเหรียญกำไรต่อหุ้นก็ ยี่สิบห้าจุดหกศูนย์ ดอลลาร์
ครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ กระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านในไตรมาสเดียว แถมยังซื้อหุ้นคืนเยอะด้วย
อืม แสดงว่าเงินสดเขาดีจริง
ใช่ครับ แล้วถ้าไปดูไส้ในเนี่ย รายได้หลักๆ เลยมาจากส่วนธุรกิจคะแนนเครดิต หรือ Score Segment อันนี้โตถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ
ๆ โตเยอะกว่าค่าเฉลี่ยรวมอีกนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะที่มาจากลูกค้าธุรกิจหรือ บี ทู บี นี่โตพรวดไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากการขึ้นราคาต่อหน่วยครับ แล้วก็ปริมาณสินเชื่อบ้านที่เพิ่มขึ้น บวกกับการต่อสัญญาพวกบริการเอ่อ Buy Now Pay Later หรือ บี เอ็น พี แอล ในสหรัฐ
อ๋อ ขึ้นราคาเป็นหลักนี่เอง
ครับผม แล้วก็มีเรื่องการเริ่มใช้ FICO Score สิบ ที ตัวใหม่ล่าสุด ในการอนุมัติสินเชื่อบ้านล็อตใหญ่ ๆ แล้วก็เพิ่งเปิดตัว FICO Score สิบ บี เอ็น พี แอล ด้วยนะ อันนี้คือเริ่มเอาข้อมูล บี เอ็น พี แอล มาคิดคะแนนครั้งแรกเลย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ทั้งตัวเลขทั้งนวัตกรรมใหม่ๆ แต่เอ๊ะ การที่โตจากการขึ้นราคาเยอะๆ แบบนี้ มันจะยั่งยืนไหมคะ โดยเฉพาะพอมีข่าวเรื่องเออกฎระเบียบใหม่ๆ เข้ามาเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะถึงแม้ตัวเลขฝั่ง Scores จะดีมาก ๆ กำไรขั้นต้นหรือ Gross Margin สูงปรี๊ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้ว Operating Margin เฉพาะส่วนนี้ก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์สูงมาก ๆ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงใหม่เข้ามาจริง ๆ ครับ คือมีบทวิเคราะห์เขาชี้ว่า FICO เนี่ยขึ้นราคาค่าสกอร์กับลูกค้าธุรกิจเยอะมากเลยนะ ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมาขึ้นไปราวๆ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันสิบแปด
โห เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งการขึ้นราคาแบบนี้ต่อไปอาจจะยากขึ้น เพราะล่าสุดเลย หน่วยงานกำกับดูแลด้านบ้านของสหรัฐที่ชื่อ เอฟ เอช เอฟ เอ เขาประกาศยกเลิกกฎที่ว่า สินเชื่อบ้านที่จะขายต่อให้ Fannie Mae กับ Freddie Mac ต้องใช้ FICO Score เท่านั้น
อ้าวเหรอคะ แล้วเขาให้ใช้อะไรแทนได้Fannie Mae กับ Freddie Mac นี่รายใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสองเจ้านี่รับซื้อสินเชื่อบ้านไปรวมๆกันก็เกือบครึ่งตลาดเลยนะ ตอนนี้ เอฟ เอช เอฟ เอ เขาอนุญาตให้ใช้คะแนนของคู่แข่งอย่าง Vantage สี่จุดศูนย์ ได้แล้วด้วย
การเสียสถานะเหมือนผูกขาดไปแบบนี้ ผลกระทบมันน่าจะเยอะสิคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ที่ตลาดมองอยู่เลย FICO อาจจะต้องเจอการแข่งขันด้านราคาจาก Vantage สี่จุดศูนย์ ซึ่งเอ่อคาดกันว่าราคาถูกกว่า แล้วก็มีจุดขายอื่นด้วย เช่น เอาข้อมูลการจ่ายค่าเช่ามาคิดคะแนนด้วย
อ๋อ มีฟีเจอร์ต่างออกไป
ครับ ที่สำคัญคือ Vantage Score เนี่ย คนที่ทำคือบริษัทข้อมูลเครดิตยักษ์ใหญ่ สาม เจ้า ซึ่งปกติเหมือนเป็นคนส่งข้อมูลให้ FICO อะครับ ตอนนี้กลายเป็นคู่แข่งในสนามเดียวกันซะแล้ว
อ้าว กลายเป็น vendor หันมาแข่งเองเลยเหรอคะ แบบนี้ก็เสี่ยงทั้งเรื่องราคาทั้งส่วนแบ่งตลาดเลยสิ
ถูกต้องครับ ความกังวลหลักๆ ก็คือ ถ้า FICO ขึ้นราคาไม่ได้เหมือนเดิม หรืออาจจะต้องลดราคาลงมาสู้ หรือเสียส่วนแบ่งตลาดไปบ้างเนี่ยกำไรที่เคยสูงมากๆจากธุรกิจ Scores อาจจะหายไปเยอะเลย
เพราะ margin ส่วนนี้มันสูงมากอยู่แล้ว
ใช่ครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่สูงจริง ๆ เรื่องนี้เลยทำให้คนเริ่มกลับมาถามเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นว่ามันแพงไปไหม เพราะตอนนี้ พี อี ของ FICO สูงถึง ห้าสิบสาม เท่า
ห้าสิบสาม เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเยอะเลยนะคะ นั่นประมาณ ยี่สิบสาม เองมั้งคะตอนนี้ แล้วเทียบกับคู่แข่งอย่าง TransUnion Equifax อะคะ
ก็สูงกว่าเยอะครับ คู่แข่ง พี อี ไม่ถึงขนาดนี้
อืม พี อี สูงขนาดนี้มันสะท้อนว่าตลาดคาดหวังการเติบโตสูงมาก ๆ ต่อไป แต่คำถามคือ ตลาดได้คิดเรื่องความเสี่ยงใหม่ ๆ พวกเนี้ยเข้าไปในราคาเพียงพอแล้วหรือยัง ถ้าการเติบโตมันสะดุดขึ้นมาจริง ๆ ราคาอาจจะปรับลงแรงได้เลยนะคะ
นั่นคือประเด็นเลยครับ บทวิเคราะห์บางเจ้าเลยมองว่าราคาปัจจุบันอาจจะแพงไปแล้ว เมื่อเทียบกับความเสี่ยงพวกนี้ เขาประเมินมูลค่าเหมาะสมไว้ต่ำกว่าราคาในตลาดพอสมควรเลย นอกจากนี้ก็มีเรื่องเอ่อหนี้สินที่เพิ่มขึ้นจากการซื้อหุ้นคืนเยอะๆ กับเรื่องความสัมพันธ์กับ regulator ที่อาจจะตึงๆขึ้นด้วยครับ
แต่ถ้ามองมุมบริษัทเอง ผู้บริหารเขาก็ยังดูมั่นใจนะคะ โชว์ผลประกอบการดี เพิ่มคาดการณ์ตลอด เน้นเรื่องนวัตกรรม ทั้ง FICO เท็น ที เรื่อง บี เอ็น พี แอล แล้วก็ฝั่งซอฟต์แวร์ก็ไปจับมือกับ เอ ดับเบิลยู เอส ด้วยนี่คะ
ครับ ฝั่งซอฟต์แวร์รายได้รวมอาจจะโตไม่เยอะแค่ สามเปอร์เซ็นต์แต่ตัวรายได้ประจำจากแพลตฟอร์ม หรือแพลตฟอร์ม เอ อาร์ อาร์ เนี่ยโตดีนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังซื้อหุ้นคืนต่อเนื่อง สร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น
แสดงว่ามุมมองในตลาดตอนนี้ก็คงต่างกันพอสมควร
ใช่เลยครับ คือมีทั้งฝ่ายที่มองว่าเสี่ยงเยอะ แล้วการเติบโตอาจจะชะลอ valuation ก็แพงไป กลุ่มนี้ก็จะแนะนำให้ระมัดระวัง หรืออาจจะแนะนำขาย แต่อีกฝ่ายก็มองว่าเออ ความเสี่ยงก็มีแหละ แต่พื้นฐานยังดี ผลประกอบการล่าสุดก็ยังแกร่ง ยังไม่เห็นผลกระทบชัดๆ ในตัวเลข อาจจะยังเร็วไปที่จะฟันธง ก็แนะนำให้ถือรอดูก่อน รอฟังผู้บริหารพูดในรอบหน้าด้วย
อื ม เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ ทั้งจากเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยสูงอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ประเด็นเฉพาะตัวของ FICO เอง
ครับ ความไม่แน่นอนสูงมากครับตอนนี้
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะว่า FICO จะแก้เกมยังไงกับความท้าทายใหม่ ๆ นี้ ท่ามกลางความคาดหวังที่ยังสูงลิ่ว สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่า FICO จะเสียส่วนแบ่งตลาดไหม แต่อาจจะเป็นว่าในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด เอ ไอ ก็เก่งขึ้นทุกวัน โมเดลคะแนนเครดิตแบบเดิม ๆ เนี่ย มันจะยังคงความสำคัญ แล้วก็มีอำนาจตั้งราคาสูง ๆ แบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน อันนี้น่าคิดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะ